ซึ่งผมขออนุญาตเรียนกำหนดการดังนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมีทางผู้บริหารระดับสูงของภาคเอกชนทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณ 40 กว่าท่าน ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชานะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการฟื้นฟูประเทศไทยนะครับ ซึ่งจากนั้นก็ ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีให้
วันนี้ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาพบปะหารือร่วมกับทุกท่าน ในระยะที่ผ่านมานั้นเราก็ได้ร่วมกันหารือและพิจารณาหามาตรการบรรเทาสถานการณ์ ผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด -19 มาอย่างต่อเนื่อง และวันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับที่เรามีผู้บริหารระดับสูง หรือ CEO ของภาคเอกชนรายใหญ่ๆในบ้านเรามากกว่า 40 บริษัท มาร่วมพูดคุยกันในห้องประชุมแห่งนี้นะครับต่อสถานการณ์ที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เช่นปัจจุบัน ทุกฝ่ายกำลังพยายามทำงานเศรษฐกิจนะครับทั้งผู้ประกอบการกลุ่มแรงงาน ก็ได้มีการสนับสนุนต้นและดอกเบี้ย ให้กับลูกหนี้ SME และรายย่อย ยอดใช้จ่ายรวมมากกว่า 3.3 หมื่นล้าน สมุยพลัสโมเดลที่เปิดไปแล้วนี้ก็กำลังพยายามจะขยายไปจุดอื่นด้วย เพื่อช่วยเหลือในเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มรายได้เข้าประเทศนะครับวันนี้เราคงต้องเร่งทำอย่างต่อเนื่องต้องติดตามรับฟังข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับรัฐบาลตระหนักดีว่าเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ มีความท้าทาย